ฟันไปหาหมออยากฟันหลอมึงมาหากูเนี่ยมานี่มานี่
เดี๋ยวอันนี้ฝากแล้วเหรออันนี้ข้อคิดแล้วเหรอ
โอ้โห ข้อคิดในสีเทยในวันนี้นะคะใครอยากมีมวยตะโกนมาดิวะ ข้อคิดของสีเทยในวันนี้นะคะหุ่นเพียวคือความหลังหุ่นรถถังคือปัจจุบันค่ะน้องสาว
มาฟังแล้ว
ข้อคิดของสี่เทยในวันนี้นะคะหยุดหาเหาใส่หัวแล้วไปหาผัวเถอะค่ะ ปอนฝากมาบอกให้ไอ้พวกพูดมากอ่ะให้หยุดพูดไปบ้างค่ะ
โอเคฟังเลยนะคะทุกคนตรงนี้เลยค่ะ
น้องปอนบอกว่าโดนฝนอาจเป็นหวัดโดนหมัดอาจเป็นมึงค่ะ อืมฝากไว้ให้ได้คิดนะคะ ไม่กี่คนหรอกที่แคร์ที่เหลือสารแหน่ทั้งนั้น
โอ๊ย
เมียน้อยคือชู้เมียรู้มึงตาย มึงตายแน่ไอ้พวกเมียเยอะ
ข้อคิดเมื่อกี้เหมือนแบบเหมือนบอกโด่งเลยอ่ะ
เฮ้ย บอกว่าอะไร
ว่านี่เป็นเมียอีกหนึ่งคนของโด่งไง
นี่ค่ะข้อคิดของโด่งนะคะกูบอกให้ค่ะเมียน้อยเป็นชู้
ค่ะ อ่ะ
เมียมีเป็นกระเทยค่ะ นี่ค่ะเหมาะกับมึงกระโด่งค่ะ อืมเอาไปเลยค่ะหนู
เขาคิดแต่สีเธอวันนี้ค่ะเครียดมากทำให้หน้าแก่แหละทำให้หน้าตบค่ะ
ค่ะ เลือกอะไรดีนะ
เมียจะโดนก่อนเลย
เอ้ยแม่เขาคิดแต่สีเธอมีคนฝากมาเนาะโอเคค่ะลบไม่ได้ช่วยให้ลืม
อืม เอ้ย อืม
ตังที่ยืมคืนด้วยค่ะ
อุ้ย
ข้อคิดของสีเธอในวันนี้นะคะหน้าร้อนไม่ชอบ
โอ้ย
หน้าหนาวไม่ชอบ
อ้อย
หน้ามึงกูก็ไม่ชอบ โอ๊ยโอ๊ย ข้อคิดจากสีเธอในวันนี้ค่ะ
อืม
โฟกัสที่ความสุขอันไหนดิบเราไม่กินค่ะ
โดยเฉพาะตอนไปกินหมูกระทะ
เออนี่ก็จะพูดว่า
หนูต้องดูด้วยใช่บางทีหนูหิวไง
ถูก
ใช
หนูก็ว่ากลับกลั่บกลับแล้วเป็นสีชมพูนิดหน่อยหนูกินแล้วอ่ะไม่ได้
อืม อืม ใช่ฝากไว้ให้ได้เตือนใจกับเอ่อข้อคิดอันนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ผมก็คือผมจะให้เป็นก็คงไม่ใช่ เข้าใจปะ ก็มันเป็นอย่างเพราะก็ผมเป็นอย่างนี้ก็ผมเป็นผมอะใช่ผมเป็นนี่ไงวะ
มึงว่าทำไงอ่ะเวลาแบบตีกันอย่างเงี้ยเธอ เธอทำอย่างเงี้ยไม่ได้นะทำไมเธอไม่เป็นแบบนี้ทำไมเป็นแบบนี้อะเธอ
อ้าวก็ผมก็คือผมอะจะให้ผมเป็นนี่ก็ไม่ใช่ปะ ก็ไม่ใช่ปะวะสรุปเธอจะเอายังไงอะคุณรักผมหรือว่าคุณรัก
น้ำลายไหลเต็มแมนเลย
เออ ผมรักคุณก็รักคุณคุณต้องเลือก ถ้าคุณรักผมโอเคผมก็คือผมแต่ถ้าคุณรักเนี่ยผมเป็นไม่ได้ ข้อคิดของสีเธอในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ดาลี่คือยาสีฟันด่ากูทุกวันคือมึงเนี่ยแหละ
ไม่ใช่มึงพวกมึง
อ๋อใช้คำว่าพวกเลยเหรอ
ใช้คำว่าพวกมีหลายคนดอกบัวคู่คือยาสีฟัน
ทุกวัน
ทุกวันคือมึงนั่นแหละ
อ่ะด่ากูอีกแล้ว เนี่ยงงมาก
อืม
ใกล้ชิดก็คือยาสีฟัน
อ่า
ค่ะ
ใกล้กันหน่อยแล้วกันคือฉันกับเธอ
อ้าย
คอลเกตคือยาสีฟัน
อ่า
ค่ะ
เขาหาทุกวันก็อยากให้เป็นเธอ
เออ
ใบข่อยคือไว้แปรงฟัน